สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ กลับมาถึงวังปู่แล้วนะคะอ๋อมาถึงก็เจอนะ เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้เนาะอ๋ออันนี้ของแม่คำใสนะคะ อันนี้ของเอ่อลังนี้ก็จะเป็นของลุงป้า แล้วก็ปู่ผ่องย่าพาอ๋อมาจากเสือผ้าป้ายนะคะ น้อยหนานะสองกล่องใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อืมยาอาชิรับแล้วใช่ไหมคะ รับสินค้าแล้วเนาะ
ได้ชื่อปลาเชื่อมมาละ
นะคะ อ่ะ เสือพาไปสินค้ามาถึงแล้วนะ
ได้ชื่อปลาเชื่อมมาใหม่
เออเสือไม่ต้องโดนลุงช่างนี้แล้ว เพราะลุงบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ได้กินพรุ่งนี้ก็ <laughs> อ่ะ
พ่อหิว
โอ้ ลุงคงจะดีใจมากเลยนะ
อ้าวไปซื้อของมา
อืม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือของที่เราจะไปแจกโรงทานเนาะ ย่าชิไปซื้อมาแล้วกับป้าสวนผักนะคะ นี่ลูกชิ้น ถั่วงอก เส้น ผัก
นั่นอีกแล้ว
ต่างๆ
ของลุงอีกแล้ว
นะ <laughs> นะก็มาถึงที่นาวังปู่โอ้ถึงวังปู่แล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะจ้ะพอฟื้นก็
เฮ้ยคาจะหิวแสง
เห็นเห็นหนึ่งอันนี้นะเลยอยาก
อ่าเห็นผักนะพอฟื้นก็ทานข้าวแล้ว
แม่นหิวแสง ขายหมดทุกอย่าง
อ่ะนี่นะคะ พอฟื้นก็แบกไปแล้วนะคะ ของแม่กำไส
ไม้ไม้พยุงถ้ามันขึ้นเนี่ยโอ้ยตามคำพูดเลยเนาะ
ท่านตาเห็นเลยบอก
โอ้ย
ท่านอกท่านใจขนาด
ลุงช่างบอกมะเขียบนะ
เยี่ยมโอ้
เอฟ ซี เอส เอ็น ก็งงมะเขียบมันคืออย่างเนาะมะเขียบนะคะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ดู
ถ้าไม่แค่มีกิน
นะ
ลาปุ้งหนึ่งลัง
มะเขียบเราก็เพิ่งรู้จากลุงนี่แหละว่าคือน้อยหน่า
เอารู้จักมาเขียบเลย
เข้า เข้าตายซื้อ
แถวบ้านของแอนไม่ได้เรียกมะเขียบเด้เขาเรียก เอ่อน้อยหน่าน้อยหน่า
โอ้เขาจะเรียก
จ้ะ
น้อยหนาไปเลยบอกโอ้โอเค
หมวกใครสไปเดอร์แมนหมวกช่างดำนะมั้งสไปเดอร์แมนเขาเห็นแกใส่สไปเดอร์แมน
อืม อ่ะตอนนี้ก็ได้รับแล้วเด้อเสือพาไป
แม่นบ่
แม่นครับ
อ่า
อืมเพราะว่าเมื่อเช้าลุงช่างพูดว่าเอ๊ะได้กินบ่บักเขียบมือนี่นะ
บ่แม่นมากดเอาแสงอีกแล้วนี่
พอเลย
จ้ะ
นั่น
แบบนี้เนาะรังเนาะ
<laughs>
ตอนมันลุกอยู่หลังแสงมัน
โอ้ผลไม้
ลุงบอกว่า <laughs> แสงอะ
โอ้นึกว่าไก่ตีนะมันเป็นแบบนี้เคยเห็นแต่รังไก่ตีนะ
ย่านแสง
เออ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 
ที่แท้เป็นผลไม้
เออ
พี่แอน
ทราบว่า
อุ้ย
ก็เอา
เป็น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเก็บมาจากสวนเลยเด้
รถ ซื้อนี่ทำนอก
โอ้ใหม่จากรถ
จ้ะ
ซื้อซิลิโคนเนี่ย
สดจากทะเล
อืม
ของพี่แอนซิลิโคนยิงขอบมันไม่อยู่ตรงไอ้ตัวเนี้ยกระจกกันข้างหน้ามันกระจกสามล้อ
อันนี้ใหม่จากสวน
เออนั่นแหละ เอฟ ซี บอกว่าลุงบ่ใส่กระจกให้บ่
นี่กระจก
ตอนนี้ก็ ก็เรียกว่าเย็นนี้มีงานรำนะคะ ทุกคนก็จะไปแต่งตัวเนาะ อ่ะป้าดาก็หิวนะตะกร้านี้มีประโยชน์มากเลยสำหรับป้าดานะ จ้ะไปไหนก็ไปด้วยนะจ้ะ มุมนี้นะคะก็เป็นมุมที่ลุงช่างย้ายต้นไม้นะคะมาไว้ตรงมุมนี้นะคะแล้วก็ ลุงช่างก็ทำการ ถางหญ้าตรงนี้ออกนะก็โล่งสะอาดตาเลยนะคะ นี่นะคะ โล่งแล้วก็ทำเป็นลานจอดรถได้เลยเนาะ นะวันนี้ไม่ได้เปิดร้านน้ำแข็งใสเนาะ นะไม่ได้เปิดร้านมาหลายเดือนแล้วนะคะจ้ะนะเนื่องจากว่า เออเราก็วิ่งไปธุระกันนะคะจ้ะ อ่า เอา เราได้ยินเสียงอะไรเนาะปงปังปงปังนะ นะบ่าวมืดน่าจะอยู่ใน บ้านลุงช่างในห้องน้องโอมหรือเปล่าเนาะนะคะ เห็นบ่าวมืดมา โอ้จิโกอยู่ข้างบนนะนู่น อ่านู่นนะจิโก เริ่มงานแล้วเริ่มงานแล้ว นู่นนะ อ่ะนะคะ เอฟ ซี ก็เนี่ยค่ะ นางรำก็จะเดินทางกลับไปแต่ละที่พักของตัวเอง
ครับ
เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนชุดรำนะคะจ้ะนำโดย <laughs> ลุงพันธ์ไทยมานอกเด้อนะตามด้วยย่าอาชิ ป้าไทยบ้านแอนแฟมิลี่นะคะ จิโก จิโก เอาสวัสดีครับ โอเคแล้วจิโกก็จะทำภารกิจข้างบนนะคะจ้ะ
ลมเย็นไหม
ไปเที่ยวไหนกันมา
ไปบ้านแม่นกนาแกค่ะ
โอ้โห
ตื่นไม่ทันครับ
ไม่ทำกับข้าวให้เลยอ่ะ
<laughs> เอาหยอกเล่นนะพี่น้อง <laughs> นะวันนี้ย่าไปซื้อของที่ไหนคะ
วานอนไปซื้อของที่พังโคนค่ะป้า
ค่ะ อ่าพรุ่งนี้จะไปแจกโรงทานเนาะ
เสียลงทาน
กี่ร้อยถ้วยย่ากี่ร้อยถ้วย
ก็ ยังไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าซื้อมาแม่ครัวใหญ่ไม่อยู่
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ดูดูยอดก่อน
จ้า อืม
ยอดก่อนค่ะว่าเท่าไหร่ยังไม่รวมตัวเลยตอนนี้
จ้า จ้า เออ ค่ะโอเคพรุ่งนี้เราจะมีโรงทานที่วัด เอ่อศรีสำราญนะพรุ่งนี้เนาะนะคะจ้ะ พรุ่งนี้เราก็ได้ไปทำโรงทานกัน อ้าวโอ้โหรถส้มเรากลางแดดเลยเนาะพี่น้อง โอ้โหดูผู้ช่วยเรา นะเขาเอาเบาะมาใส่แล้วเนี่ยอืม เอาเบาะมาใส่แล้วพี่น้อง ก็มาถึงก็ให้ จิโก้นะนะก็บ่ามืดนะ เอ่อลุยงานนะที่ค้างไว้นะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะอ่าตอนนี้เราก็ถึงที่วังปูเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าก็กลับมาถึงบ้านก็ ไหว้องค์พ่อปู่เลยนะคะ จ้ะ นะ